ิเฮ้ยเข้างหลังยังไม่เคลียร์นะเคลียร์ยังข้างหลังตรงสมุกอ่ะลุงลุงเอาเอาดูดูข้างหลังเลยเดี๋ยวให้ให้คุณบุ๊ชทักุนกระสุนกระสุนทิ้งกระสุนดูไหมพวกกัดข้างหลังนะดีดูเดช่วยข้างบนหน่อยอ่ะอ่ะบายกระสุนอะไรอ่ะมงใช้กระสุนเขียวเหรอเขียวเขียวเนี่ยปืนอ่ะยิงไปอืมนี่นี่มีระเบิดติดเออไม่เป็นไดแค่วิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงมันไกลๆหน่อยก็ได้บอก หมดยังระเบิดมึงอ่ะ <c oughs> เอ้ยเรือระเบิดเดยอะจังวะเอาอสวยครับเตอร์อาปืน้ำมันไปเอาปืนม,มาสายเข้านะเช็เช็เช็ดายเข้านะเช็ดายตูดโอเคเห็นซายลแล้วเตอร์วงเยอะเปียกได้เปียกได้เปียกอะยาไหมงไงอ่ะเอายาไปต้องปิงเลยกินยาอยู่กินยาอยู่ ตัวสุดท้ายแล้วไม่ใช่ตัวสุดท้ายลูกสองลูกสตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายม,มันลบไปหมดแล้วูบอกว่าตัวสุดท้ายรอยลอยล้สวยโหใครปาระเบิดเสร็จยอดนึง โอ้ยเฮียไม่ใช่แล้วปวยเลยคัปเตอร์จ็มากเฮียสอตัวล้เอาทำไมไม่เปลีนโอ้รถหายโอยดงดย้อกันังเด่นจั่งจั่คัปเตอร์ละคัปเตอรยิงไว้เร็วร็เรเร็เฮยเ้ยเฮยเออสวยคัปเตอรดาวช่ไหมเขาชุบเพื่อนก็ได้ โอ้อะไรวะตลบทะลุเลขแค่โอ้ชี่ไอ้วรถไม่ติดทำไมมันติดอย่างนั้นน่ะคอยว่าเราจะมีกำลังให้กลัววันลงดีกว่าไหมเพื่อนสต๊อบสต๊อบ ปืนสับรถไปถึงไหนเหี้ยไปไม่ได้ระเบิดอา,จานจะตกจริง อย่าเพื่อนแลวกูเพื่อนวิ่กูเพื่อนกูวิ่งผ่านกระสุนนี่เราได้รถอยู่เ้เฮ้ยเพื่นมาแล้วหลังพี่หลังหลังหลัลัอยู่หลังในเกียี่แบบจบแล้วจบแล้วฟีหรอหรอฟีหรอย่าฟีหอยิงกันแล้วไม่ยิงแล้วไม่ิงแล้ว Ui, kia kìa kia kìa สวยพี่เอารถจอดข้างบ้านเลยเรา้ันเตรียมออกอุ้ย <c oughs> เอื้องเยอะหัวแตกพี่มาคนเดียวหรือเปล่าพี่ชายพี่มาคนเดียวหรือเปล่า โอ้นี่ไงโอ้ like อโหมี่ครัเตอร์มเอารถมาจอดตรงนี้โอ้โหมันอ้อมมาแป๊ะแปคุณคุณไปกับผมก็ได้ไหมมาผมเอาคุณไปด้วยไปกับผมก็ได้ไปไปเริ่เริ่เริ่เต็มแก้มอ่ะพี่ครับเตอร์ดูดิพี่ครับเตอดูแก้มมันดินี่ดูแก้มมันดิเอาหายไปแล้ว <dadurch> <inaudible> <Within> ไปผมก็จะที่ใช้พี่ชาจะเป็นอะไเด้ออันนี้คนนะต้องขับรถมาเดี๋ยวเพื่อนมัน่าจะมาเย เออนอี้อีอออหอกหนึ ind, ่งตัวอีกหน่งตัวพี่เขาเตะอหนึ่งต่ว <couples. S 1> นะครับสวัสดีครับเป็นหรอทำอะไรเลยตบรีโหลดคุณไว้กว่าตบรีโหลดไว้กว่าพี่ชายเก็บซิงก่อนพี่นะทำไมเอ้ยทำไมพี่ Stikker det? Right.

ยิงเพืออะไรเลยไอเว่ยเพื่อนอะรเนยิงเพื่อนอะไรเนิงเพื่อนอะไรหนอไอหนุ่มไม่อยู่ไนก็ดังนี้มึ้นมาดึงแจ๊ อืม,มน,นัม่นแหลนเราไปเอาเทียนมาเอาเทียนอะไรยังด้วยเอาปลาไปเลยไหมเนี่ยน้ำมูดาสัตน้ำมูดาสัตเอาเทียนมายัางถือเทียนได้ไหมเอาเทียนออกมาถือเทียนได้ไหมถือเทียนไหมเฮ้ยเทียงไปลีกเอาอะบุ๊กเอาออตัวให้ละอ๋ะอด้ยข้างไหนอะ่ะ <laughs> เอาอะไรเนี่ย <laughs> ขวาล้าซ้ายดีไว้ปวดกีบุปผาทำไมใช่เจ็ดอาเุธไปรอบๆขอความช่วยจากเขาสามช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยทำไมแกนอยู่ตรงเนี้ยหยดในหัวกะค่ะกว่า้ยมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะโอ้กูรู้ละกูเคยเห็นฉากนี้มาก่อนเอ้ยมันทุเคยเห็นฉากนี้มาก่อนแล้วหรือเปล่าวะ เกมที่เขาเล่นกันตอนนี้มันเป็นทีบิงไล่อะเฮ้ยแล้มันเหมือนกันหมดเลยฮะแล้วตอนไม่กลับมันกนนลนะับยังไงเนี่ยตะอน ดาวดาเดาเดาชัดได้ชัดได้ชัดได้ทันเลยกลางดุงพายุมองไม่เห็นอะไรเลยหมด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 ที่ย

อ okay. ๋อชนได้โอเคก็ไผ่ชนได้หน้าพังไผ่่ก็งอุ Dude ้ยอเฮ้ยอุ้ยเอาไปกระเด็นมัเบื่อเ่เ่อแม่งวงเลยวิวเตะตุกเ้วของจริงมัโดนไปเม็ดนึง เปิดมาโอ้โหมึงตายแล้วเปิดโคตรเวอร์เลยโอยโอ้ยตายอีกสามตัวขวามขวาที่สี่ตัวตองตัวเลยน้าเอามันไปสวรรค์คนนึงโอ้โหไม่เอาไปสวรรค์ก่อนสี่ต nah. ัวครบเลยเดี๋ยวนี้ลงลงลงที่เดิมเราอะอยู่ข้างล่างอะ โอ้โหะมันสมาดิเจ็บมากแล้วเอออะไรดีโอ้าโอ้พี่ชีเอ้าไม่เห็นนะพี่ดาวนี่ดิคัดออกไอสัตว์คัดออกคัดออกยิงที่หัวเรียนมาแล้วมาแล้วตรงนี้เลยไหนไหนไหนป๊ลบไหมมาแล้วนะ อย่าพังมันพังมันนหมดอ่าจังหวะนี้แหละดงดื้อใช่ไหมมาหนี้จังหวนี้ก็สุนหมดพอดีเลยไม่เครมีกระตุกตอนเอามาดูเง่อนเสือนี่เอามาให้เจ้าของบอลยิงใครดาวไม่ใค้มียิงใครดาวพี <S <S ่ปิดชีพมันแล้วพี่คอปเตอร์ไปมันยิงพี่ดาวพี่จัดการมันเป็น้าเราพวงแล้วเราร่วม มาตามมุดตามมดตามมดยูดูขอมกน